โอ้ดีใจนะ ดีใจกันเลยดีใจกันเลย โอ้ดีใจกันใหญ่อุ้ยดีใจกันใหญ่เลย ดีใจกันใหญ่เลยโอ้มาหามาต้อนรับหลวงปู่แล้ว ต้อนรับหลวงปู่แต่เช้าเหมือนเดิม โอ้มากันเยอะแยะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรียง เรียงลำดับก่อนเรียงลำดับก่อนเรียกชื่อยังไงดีเนาะ เรียกชื่อใครบ้างนะ แม่เนื้อลาย ใช่หรือเปล่า หลวงปู่จำผิดไม่ใช่ อันนี้แม่เนื้ออ่อน แม่เนื้ออ่อนเจ้าสีอ่อนหางมน อันนี้เจ้า สีทองน้อยกับสีทองใหญ่เล่นด้วยกัน เป็นบ่าวเป็นหนุ่ม หนุ่มใหญ่กับหนุ่มน้อยเล่นด้วยกันโอ้ มาทางนี้ แม่สีน้ำ มาทางนี้ แม่สีเทา แล้วใครนั่งหันหลังนั่นน่ะเสริมสวยนั่นน่ะใครเอ่ย ใครนี่ โอ้โหดาราเด่นอยู่นี่เอง ดาราเด่นคือแม่น้ำตาลลาย มาแอบเสริมสวยมาแต่งตัวอยู่ข้างต้นไม้นี่ รอหลวงปู่ รอหลวงปู่เหรอคะ รอหลวงปู่โอ้เสริมสวยตื่นมานอนมาก็ รีบมาเลยไม่ทันได้แต่งหน้าแต่งตาเนาะ มานั่งหลบแต่งอยู่ตรงนี้ และนี้ก็เพื่อนๆเขาก็มาเล่นด้วยกันนี่ เพื่อนๆก็มาด้วยกันนี่ โอ้โหดีใจกันใหญ่แล้ว ดีใจกันใหญ่แล้วเล่นด้วยกันใหญ่เลย หลวงปู่มาแล้วค่ะหลวงปู่มาแล้ว ใครมาก่อน จะได้คะแนนสูงนะ คะแนน หลวงปู่จะให้คะแนนสูงใครมาหาหลวงปู่ก่อนโอ้ มาด้านนี้บ้างด้านนี้ใครเอ่ย เจ้าวุ้นอ่อนกับ เจ้าสีหนุ่ม <laughs> อันนี้ก็หนุ่มทั้งคู่เลยหนุ่มใหญ่แล้วสองหนุ่มเนี่ย สองหนุ่มนี่ใหญ่แล้ว หนุ่มใหญ่ทั้งคู่เลยเล่นกัน เขาเล่นกันรักกันโอ้เล่นกันแต่เช้าแล้ว ครับก็ ทางนี้เหรอทางนี้อีกคนหนึ่ง นี่ใครเอ่ย อันนี้เจ้าด่างหางมน เจ้าด่างหางมน อยู่ตรงนี้ เอ๊ะนั่นใคร เอ๊ะนั่นใครแอบนอนอยู่นั่น แอบนอนอยู่นั่น เดี๋ยวเราไปย่องไปดูสิ คนนี้ทำไมแปลกๆเนี่ย ทำไมแปลกๆจังเลย เจ้าสาวพุ่มพวง <laughs> เจ้าสาวพุ่มพวงเป็นไรลูก พุ่มพวงเป็นไรคะ ทำไมนอนสลบสลายล่ะ แม่น้ำตาไหลขึ้นไปปลุกลุกไปเลย น้ำตาไหลขึ้นไปปลุกลุกไปเลย สาวพุ่มพวงเป็นไรคะลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อ๋อแม่น้ำตาไหลอ้อน น้ำตาแล้วน้ำตาไหลอ้อนหลวงปู่แล้วโอ้ตื่นมา ตื่นมาเสริมสวยเสร็จก็มาอ้อนหลวงปู่เลยเนาะ แย่งซีนพี่ๆเขาหมดแล้วก็นะฮะ แย่งซีนพวกพี่ๆเจ้าของเจ้าถิ่นเดิมหมดแล้วมั้งเนี่ย บุกมาอ้อนหลวงปู่ขนาดนี้ใช่ไหม โอ้อยากอยู่ใกล้หลวงปู่ อยากให้หลวงปู่ รักและเอ็นดูเนาะ ได้อยู่แล้ว หลวงปู่รักและเอ็นดูทุกคนแหละเนาะ รักเหมือนกันหมดเลยให้ที่พักให้อาหารกินต้องขอบคุณ เอฟ ซี นู่นนะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เยอะๆเพราะ เอฟ ซี เขา ส่งอาหารและส่งที่หลับที่นอนของใช้มาให้เยอะแยะเลยเนาะ จะไม่น้ำตาลายยังไม่เคยนอนเลยที่นอนแบบนั้นเนาะ นอนแต่ในป่า นอนอยู่แต่ในป่าเดี๋ยว ถ้าพร้อมแล้วก็ลองขึ้นไปนอนดูนะหลวงปู่ไว้บนศาลานั้นนะ นะคะ เดี๋ยวหลวงปู่ไปทักเจ้า พุ่มพวงก่อนเมื่อกี้พุ่มพวง สะดุ้ง สะดุ้งไปเลย <laughs> พี่พุ่มพวงสะดุ้ง แม่พุ่มพวงเป็นอะไรเศร้าๆฮะ เศร้าๆเหงาเหงาเป็นอะไรเลยคะ นอนสลบสลายเศร้าเหงาเป็นอะไรเหรอ อากาศอบอ้าวหรือเปล่า หรือว่านอนไม่อิ่มเมื่อคืนนี้ หรือว่าอากาศเป็นยังไง อากาศ เมื่อคืนนี้อากาศ อบอ้าวนอนไม่หลับหรือไงฮะ อืม ฝนไม่ตกเนาะฝนมันหยุดพักไปฝนไม่ตก ครับ อ่าพร้อมหน้าพร้อมตาคึกคักหน่อยครับ คึกคักเข้มแข็งแข็งแรงหน่อยไม่ใช่นั่งซึมเศร้าเหงาหงอยไม่ได้นะ เราต้องปราดเปรียวเรายังหนุ่มยังแน่นเนาะ หลวงปู่เดินมาตั้งไกล ไปรับบิณฑบาตมาตั้งไกลสองกิโลไปกลับสี่กิโล เจ้าเหมียวเหมียวนอนรออยู่วัดนี่ ต้องเข้มแข็งสิเร็ว เดินกันมาเข้มแข็งหน่อยเข้มแข็งหน่อย เดี๋ยวเจ้าแม่น้ำตาไหลก็มาถึงนี่แล้วไหม มาแล้ว ครับถ้าพร้อมเพรียงแล้วหลวงปู่จะจัดอาหารให้เนาะ เดี๋ยวหลวงปู่วางสัมภาระเรียบร้อยแล้วหลวงปู่ก็จะจัดอาหารให้พวกเรากินกันนะคะ กินกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ ให้ เอฟ ซี ได้ดูเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ